ตอนนี้พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงเฮาก็กำลังเดินทางมาครับ เบิ่งเด้อ คณะกรรมการเฮา ต้อนรับพี่รับน้องเฮา เพิ่นได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลในกองกฐินสามัคคี
อยากเมือกี่เขา นอนนำ นางจะรอ เว้ากันอ้อมๆ ย้อนใจให้สู้ต่อ อยากได้สายลมกับน้อง
ผู้สาวบ้านใดนอคือสิงามๆ เนี่ย
อยากได้หาเงินได้พอ บ้านของน้อง อ้อมๆ ย้อนใจให้สู้ต่อ อยากได้สายลม
ตอนนี้ก็มีผู้มาร่วมต่อยอดอยู่เรื่อยๆ การเพิ่นได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับพี่น้องชาวบ้านหนองไม้เฮาเนาะ ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลเนาะ ได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลนำกันนะครับเนาะ ก็ถือว่า
ปิดไปเฮ็ดหยังเหรอ
เป็นบุญกุศลของพี่น้องเฮา
บ่อยากเห็นหน้า
เบิ่งแยงกันไปเนาะ เบิ่งแยงกัน
แห่งพ่อดู
ครับ ตอนนี้ท่านอาจารย์ Cherd Sangkla ได้เดินทางมาร่วม
จ้า
มาถ่ายทำคลิปวิดีโอ ฝาก
คืออะไร
อิ่มบุญอิ่มบาป
โอ้
อร่อยมากเลยค่ะ
เออ เดี๋ยวมา เดี๋ยว
เห็นบ่ ถาด ถาด
ยังล่ะยาย
ไปกินข้าวเว้ย
เออ เออ เนี่ย เนี่ย
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
อาจารย์มานั่งนี่ มาก็ไปเอา